ดึงได้เลยเนี่ย จังหวะนี้ดึงเข้ามารวบ2ตัวแล้วต่อด้วยยังไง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  ว้าเรียบร้อยโอ้โหไปช่วยเทลก่อนเทลยิงยิงยิง ยิง skill มาดิเธอดึงโดน2ตัวได้2ตัวเนี่ยโอ้โหนาคอสลาดไปเรียบร้อยผมครับ มีนานะก็จะเป็นเซตนี้นะรองเท้าเกาะสะท้อนแล้วก็อันนี้เกาะเขียวนะแล้วก็โล่นะครับผมส่วนพลังแฝงก็ตามนี้เลยส่วน rune ก็ตามนี้เลยนะฮะ save เก็บไว้ดูได้เลยนะครับผมทั้งอึดและแรงนะอึดและแรงแน่นอนชัวร์นะชัวร์ไม่มั่วแน่นอนบอกเลยเพื่อนๆทุกคนเอาไปลองกันได้นะสายฟื้นฟูนะครับแต่ว่าเราอย่าไปยืนใกล้ๆกับ ยืนใกล้ๆกับพวกฮีโร่ที่ล้างกันนะครับมันจะเล่นยากโอ้โหดูโล่ทีมเรานี่อะไรวะเนี่ยโคตรตึงเลยโล่เราประมาณนี้เลยมาวิเคราะห์ฮีโร่กันดีกว่านะครับผมวิเคราะห์ฮีโร่เราไปเจอกับเรียวม้าแน่นอนนะฮะแต่ว่าเราจะไปยืนแลกเรียวม้าไม่ไหวนะเรียวม้ามันตัดเลือดแบบหนักเลยเดี๋ยวต้องดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเค ผมจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วกันนะเป็นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันจะเผาแรงกว่าตัวนี้ใช้ตัวนี้เผาศัตรูรอบๆนะ มันจะเคลียร์ creep เร็วมากขึ้นนะครับทุกคนถ้าเกิดมันเราไม่มีตัวไอเผาเมื่อกี้เราจะเคลียร์ creep ช้านะครับ โอเคทีมเราได้ first แล้วฮะเม็ดส้มเม็ดอะไรไม่รู้เต็มเลย เม็ดอะไรวะเม็ดชมพูเหรอเมื่อกี้ โอเคเขาวิ่งขึ้นไป gank นะทันอยู่ผมจะ up skill หนึ่งนำนะเพราะว่าเอาไว้ปั่นเลยแบบแรงๆจังหวะนี้รอดยากครับไปบนต่อฮะ ไม่ทันฮะ ความจริงจังหวะเมื่อกี้ผมอยากใช้ซิป flicker นะแต่ว่าใช้ไปมันเปลืองไงใช้ไปเท่านั้นอะ จังหวะเมื่อกี้ เขาเรียกว่าไงไม่มีตัว damage วิ่งตามมานะเราจะเสียฟรีนะจังหวะ นี้จะเป็นสายฟื้นฟูนะสายฟื้นฟูมีอะไรฟื้นฟูบ้างดูดินี่ตัวนี้ฟื้นฟูตัวนี้ไหนวะมีตัวที่หนึ่งเนี่ยฟื้นฟูเสียบอะไรไม่โดนโอ้ skill หนึ่งเราดูดเลือดนะครับผม อุ้ยเอา dark กันโคตรเร็วเลยเว้ยเฮ้ย เราจะเคลียร์ creep ล่างเร็วนะ ส่วนใหญ่พยายามลัด creep ไม่ได้นะลัด creep ได้มันจะได้ตังค์เยอะนะครับ เรียวไม้ยังสู้ไม่ไหวอะคิดดูดิ โหดนะครับมีนา offlane ไม่ใช่เล่น skill ดึง skill stun อะไรพวกเนี้ย เขาจะไม่ได้ creep wave ล่างนะเสียนะครับ เราต้องหาจังหวะเล่นนะทีมเรา โอเคไหมด้วย skill เผาทำให้เราเคลียร์ creep เร็วขึ้น <laughs> เห็นเว้ยเห็นได้ไงวะ เห็นเพราะ skill เผาเหรอเลยเห็น นี่ skill เผาทำให้เราลัด creep ดีขึ้น แม่นยำมากขึ้น ถ้า creep ตายหรืออะไรเงี้ยมันจะ skill หนึ่งได้รีรอบหนึ่งนะเหมือนกับคล้ายๆกับตัววีล่าเลย ให้เขาเคลียร์ creep กลางไว้ฮะ เราพยายามเคลียร์ creep เลนล่างให้เร็ว เราจะไปกลางนะฮะเขาเรียวมาจะต้องกลับมากันล่างนะแล้วเราก็จะได้ไปแก๊งกับเพื่อนแล้วคราวนี้ โอเคน่าจะทันอยู่ครับจังหวะนี้ทัน
ของเราถูกโจมตี ถอยก่อน
เราจะไปเคลียร์ร่างกันแล้วฮะ ค่อยๆเล่นครับ ถ้าทีมเรามาแก๊งล่างคือได้นะผมบอกเลยว่าได้เลย แรงจัดประหลัดบอกโอเคผมจะเคลียร์เลนล่างต่อเว้ย ป่านนี้ทีมเขาน่าจะสลับกันมาแล้วแหละถ้าให้ผมเดานะ เห็นปะมีเกาะไฟปุ๊บเคลียร์ creep เร็วเร็วขึ้นเลยเราจะป้อมแล้วหวังว่าเราน่าจะตีไม่ได้เว้ย ไปช่วยก่อน สวย ดักป่าแถวนี้น่าจะมีตัวอะไรมานะ จะไปเคลียร์ล่างต่อนะครับเอาให้รวยกันไปเลยเรียกว่าฮีโร่ตัวนี้เป็นฮีโร่พร้อมชนอะจังหวะออนี่คือบอกเลยได้เปรียบตีป้อม โอเคสวย เน้นช่วยเพื่อนไปก่อนครับ อุ้ยแรงอยู่เว้ย กลับบ้านเลยครับโดนงี้รอเลือดรีอีกรอบนึงนะตอนแรกไม่ค่อยมีบทบาทนะเพราะว่าเรา offlane มันค่อนข้างที่จะไงโอกาส fight จะน้อยนะจะเน้นไปทางแบบเคลียร์ creep lane เคลียร์ wave มากกว่าเก็บตังอะไรทำนองนี้ครับมีนา late game มันได้อยู่นะครับมันโหดความอึดอะ damage ก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีแรงด้วยฮะ เดี๋ยวมาน่าจะเดินอ้อมขึ้นไปนะน่าจะไม่กล้าเล่น ผมจะเคลียร์ wave ล่างนะ ส่วนใหญ่ความแรงจะได้จากการเผานะ กับ skill อะไรพวกเนี้ย ยืนได้สบายเลย offlane ดีมากเลยครับ เกาะสะท้อนมาแล้ว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เสียดายนะ ถ้ากี้ไม่ผลักเมื่อกี้ไม่ผลักผมดึงได้เลยเนี่ย จังหวะนี้ดึงเข้ามารวบ2ตัวแล้วต่อด้วยยังไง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  ว้าเรียบร้อยโอ้โหไปช่วยเทลก่อนเทลยิงยิงยิง ยิง skill skill มาดิเธอดึงโดน2ตัวได้2ตัวเนี่ยโอ้โหนาคอสลาดไปเรียบร้อยผมครับ โอเคเราป้อมนะ เถื่อนจัด โหแล้วเมื่อกี้สตันโดนก่อนนะตายนะ ตายปะวะ อ้าวโอเคป้อมแผงละสวยนาคอสทำดี ประมาณนี้นะฮะมีนา เอาไป offlane กันได้นะครับทุกคนบอกเลยว่าโคตรแจ๋วโคตรโหดโคตรอันตราย คะแนนอาจจะไม่ได้ดีอะไรมากนะเพราะว่าไม่ค่อยได้ร่วม fight นะเป็นฮีโร่ off เอาไป offlane นะครับผมก็ประมาณนี้เลยเมื่อกี้จากเห็นแล้วว่าเข้า fight ชนได้ทุกตัวนะ จริง item ประมาณนี้นะ item ยังออกไม่สุดเลยนะให้ทีมเราเล่นกันไปทีมเราน่าจะเล่นได้เล่นไม่ได้ก็ ตัวใครตัวมันละ จบครับจบแล้วจบแล้วจบแล้วครับ